อ้อม เจ้าหนี้ปูมัณฑนาโต้เดือด ถูกอ้างปล่อยกู้ แจ้งความดำเนินคดีฉ้อโกง กลายเป็นมหากาพย์มีหลายภาคหลายตอนมาก จากกรณีที่ลูกหมีรัศมี สถานะเจ้าหนี้ ทวงเงินลูกหนี้ก็คือปูมัณฑนา และมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายหนี้ มีการแจ้งความไว้ที่สน.ทองหล่อ ต่อมามีเจ้าหนี้อีกหลายราย เข้ามาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหนี้ของปูมัณฑนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงคุณอ้อม ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ที่สถานีโทรทัศน์ช่องแปด คุณอ้อม สถานะเจ้าหนี้อีกคนหนึ่งที่เดินทางมาร่วมออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ และได้ออกมาเผยกับสื่อมวลชน เพื่อโต้คู่กรณีว่าไม่ได้มีอาชีพปล่อยกู้ตามที่ถูกคู่กรณีกล่าวอ้าง โดยอ้อมนั้นได้เผยว่า ก่อนอื่นเลยที่ตนออกมาแต่ละครั้งจะมีการถูกพาดพิงหรือถูกเอ่ยชื่อ วันนี้จะออกมาชี้แจงที่ถูกกล่าวหาว่าปล่อยดอกเงินกู้อยู่แล้ว ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย และไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินกู้ ขอเท้าความว่าครั้งแรกที่จะยืมเงิน ก็คือให้ยืมค่ะ ช่วยเหลือกัน เนื่องจากเขามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงิน เราก็เลยช่วยเหลือไป ครั้งต่อมาเขาก็ขัดสนอีกและเข้ามายืมเงินอีก เราจึงบอกกับเขาไปว่าเราไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินกู้นะ เพราะที่ให้ไปครั้งแรก เพราะแค่อยากช่วยเหลือ และครั้งต่อๆมาก็ปฏิเสธ และเขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องการลงทุนทำธุรกิจ ทำคอลลาเจน เขาเล่าว่าธุรกิจนี้ที่ทำกับเพื่อนได้ปันผลดีมาก และไม่กี่วันต่อมาเขาก็ได้ชักชวนอ้อมให้ร่วมลงทุนทำคอลลาเจน ซึ่งเขาอ้างว่ามีลูกค้าสั่งของเยอะขึ้น ทุกครั้งที่จะคุยกันเรื่องคุยเรื่องธุรกิจ ไม่ได้มีการปล่อยกู้ตามที่ถูกกล่าวอ้างเลย ครั้งแรกมีการกู้ยืมเงิน มีการคืนดอกเบี้ยหรือไม่ ครั้งแรกเขาได้มีการเสนอให้เอง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดว่าไม่ได้เป็นยอดที่เยอะก็เลยให้ยืมไป แต่เขาก็พยายามที่จะยืมเรื่อยๆ เราจึงบอกว่าเขาไม่ได้มีอาชีพปล่อยเงินปล่อยดอก พอเขาใช้คำว่ายืมไม่ได้ก็เลยเริ่มเอาเรื่องธุรกิจมาคุย สุดท้ายตนก็ร่วมลงทุนกับเขาไป ซึ่งฝั่งทนายเขาบอกว่ามีการจ่ายดอกเบี้ย ทบต้นทบดอก ซึ่งมันไม่ใช่การจ่ายดอกเบี้ย มันคือการลงทุนทำคอลลาเจน มันเป็นปันผล ตอบแทนที่เขาจะต้องให้อ้อม ในหลักฐานที่มีรายละเอียดครบเลยว่าจะมีการปันผลให้เท่าไหร่ พูดแบบนั้นมันไม่ใช่ ที่เขาบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่ส่งมา แต่อ้อมให้เขาเขียนในข้อความว่าเป็นปันผลเป็นแบ่งกำไร ซึ่งที่เขาพูดเช่นนี้มันไม่ถูก และยิ่งมาบอกที่พี่ลูกหมีให้เขาเซ็นกระดาษเปล่า และก็บอกว่าอ้อมให้เขาเขียนเป็นปันผลเขาก็เขียน เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งเขาไม่ใช่เด็กอายุสามขวบที่จะให้เขียนอะไรก็เขียน ให้เซ็นอะไรก็เซ็น มันฟังไม่ขึ้น คิดว่าเพราะอะไรเขาถึงกล้าทำแบบนั้น เขามีพฤติกรรม เขาจะชอบกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สองที่สามหรือกล่าวอ้างอย่างไรก็ได้ เพื่อที่จะได้เงินมา ซึ่งมีตัวอย่างที่พูดถึงพี่สะใภ้ โดยรอบที่แล้ว เขาได้มีการบอกว่าพี่สะใภ้เขาเป็น ซี อี โอ ดังหลายบริษัท ซึ่งเขาเอาชื่อพี่สะใภ้ไปแอบอ้าง ว่าเดือดร้อนปัญหาเรื่องเงิน อ้อมมั่นใจว่าพี่สะใภ้เขาไม่รู้เรื่อง และมีบุคคลที่เขาแอบอ้างที่เป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศ ซึ่งยอดนี้อ้อมไม่ได้ให้ยืม เพราะอ้อมไม่เชื่อ และคิดว่าบุคคลนั้นคงไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเขาหรอก เพราะเขาเป็นแค่ดารา และสามีเขาก็เป็นแค่ผู้สมัครสสท่านหนึ่ง ถ้าหากอ้อมพูดไป สามีจะรับทราบพฤติกรรมภรรยาเขาไม่ว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ แต่อ้อมจะยังไม่โชว์ เพราะสามีเขารู้สึกผิด ใจเย็น และเขาไม่ได้ออกมาฟาดกับเจ้าหนี้เหมือนครั้งแรก อ้อมอยากจะบอกว่ามีอะไร เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สามีและทนายฟัง เพราะเขาเป็นคนช่วยคุณ และฝากถึงทนายฝั่งลูกหนี้ว่า อย่ารับรองพฤติกรรมเขาเยอะ เพราะเป็นห่วง ขนาดสามีที่อยู่บ้านด้วยกันทุกวันยังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ทราบพฤติกรรมของภรรยาเขาทั้งหมด หลักฐานที่อ้อมมี ตามที่อ้อมยืนยัน คนที่พูดความจริงเขาจะเอาหลักฐานออกมาโชว์ แต่เขาไม่เคยเอาหลักฐานออกมาโชว์ว่าเป็นตามอย่างที่เขาพูดไหม มีแต่น้ำตาที่เขาเอาออกมา น้ำตาช่วยไม่ได้ หลักฐานและความจริงเท่านั้นว่าใครเป็นคนพูดจริง เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดพาดพิง ต้องเอาหลักฐานมาโชว์ด้วย อ้อมยังเผยอีกว่า ถ้าหากคุณปูอยากจะไกล่เกลี่ยจริงๆ ให้มาคุยกับตนเองไม่ต้องส่งบุคคลที่สามมา ถ้าหากส่งมาจะไม่ไกล่เกลี่ย หรือให้บุคคลที่สามถือเงินมาคืนเลย เพราะทางไกล่เกลี่ยที่ดีที่สุดคือการคืนเงิน เพราะเขาทราบอยู่แล้วว่าเราร่วมลงทุนด้วย ถ้าหากได้เงินคืนเรื่องก็จะจบ อ้อมไม่ได้อยากมีเรื่องราวอะไร ส่วนยอดเงินที่จะต้องคืนคือจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ส่วนหลักฐานที่นำมา อ้อมจะยังไม่โชว์ แต่ถ้ายังพูดโกหก อ้อมจะเอาหลักฐานนี้มาเปิด เมื่อถามว่าได้มีการรับเช็คจากคุณปูหรือไม่ อ้อมได้กล่าวว่า ตนได้รับเช็คสามใบ มีบางวันที่ลูกค้าสั่งถึงสี่ครั้ง อ้อมจะโอนไป เขาบอกว่าเคสนี้อ้อมจะได้ปันผลเท่านี้ บางทีดึกๆลูกค้าก็สั่งมาอีก วันนั้นอ้อมเลยโอนไปสี่ครั้ง เขาก็เลยบอกว่าจะเขียนเช็คมาให้เพื่อรวมเป็นยอดเดียว อ้อมกล่าวอีกว่า ยืนยันว่าตนไม่ได้อยากให้เขาไม่มีที่ยืนในสังคม ตนอยากให้เขามาคุยกับเจ้าหนี้ อย่าเลือกจะยืนบนหัวเจ้าหนี้อีกต่อไป ยอมรับความจริง อ้อมเชื่อว่าประชาชน คนติดตาม แม้กระทั่งเจ้าหนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา เพราะว่าอาชีพเขาต้องอาศัยความศรัทธาจากประชาชน แต่ถ้าเขายังดันทุรังว่าเป็นผู้ถูกกระทำ เดี๋ยวเขาจะไม่มีที่ยืนเอง และหยุดพฤติกรรมกล่าวอ้างบุคคลที่สองที่สาม ถ้ายังรักลูก สามีและครอบครัว พูดความจริงกับเขาทั้งหมดว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไร ถ้าเขาพาดพิงและเอ่ยถึงตนอีก รวมถึงทนายของเขาด้วย เอ่ยได้ แต่ต้องเอาหลักฐานออกมา ถ้าเป็นความจริงจะไม่ตอบกลับ ถ้ายังใส่ไฟตน คนทั้งประเทศจะได้รู้กันเลยว่า เขามีพฤติกรรมอย่างไร ด้านทนายกุ้งชี้แจงเพิ่มเติมว่า เคสคุณอ้อมได้มีการแจ้งความไว้แล้วที่สน.ทองหล่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนข้อหาฉ้อโกง เพราะธุรกิจที่อ้อมบอกว่าตรวจสอบแล้วมันไม่มีอยู่จริง เรื่องนี้เป็นการร่วมลงทุน เรื่องผลกำไรก็เป็นไปตามที่เสนอมา แต่แจ้งความไว้แล้ว บอกเลยว่าเจ้าหนี้โผล่มาหลายรายเลยละทีเดียว งานนี้จะจบยังไง ติดตามกันต่อไปค่ะ ก็ได้แต่ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ให้จบเรื่องนี้ด้วยดีที่สุดนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ